นั่งกินก๋วยเตี๋ยวชมวิวด้วย วิวงาม
นี่ถ่ายถ้วยก๋วยเตี๋ยว
ถ่ายแล้ว
อย่างนี้สิคะนี่
นั่นไง
เอาวิวหน้า
จะเอาวิวหน้า งามงาม
ยายห้ามลอดลงไปนะยาย
โอ้เนอะวิวสวยงามมากเลยนะ นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่
พี่ไม่ได้ชิมพริกพี่ชิมแต่ตัวนี้ อันนี้ใช้ได้ มันหวานแล้วน้องไอ้พอ มันหวานแล้ว
พอละ กินก๋วยเตี๋ยวก่อน